สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ ไปดู Trade Setup เมื่อวันศุกร์กันหลัง NFP Report ออก มีฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราจะเข้าเทรดเนื่องจากว่าถ้าข่าวนั้นมีเอฟเฟกกับตลาดอย่างชัดเจน เราก็ควรเทรดตามโมเมนตัมของมันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นว่าก่อนตัวเลขออกตลาดนั้น balancing มาประมาณสักวันหนึ่งนะครับ ข้ามมาตั้งแต่วันพฤหัสมาจนถึงช่วง London Session จากนั้นพอ NFP Report ออก เราก็เห็นชัดเจนนะครับว่า Buyer กลับเข้ามา Active ที่ yesterday VPOC เอาตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing ขึ้นด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้safe ควรที่จะรอนะครับ ควรที่จะต้องรอให้ราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือกรอบนี้ซะก่อน ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็น initial resistance zone ของวันศุกร์ด้วยนะครับ จากนั้นพอมันพุ่งขึ้นไปปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำคือรอให้ราคา pull back pull back มาที่ไหนนะครับ pull back กลับมาที่ high ของวันก่อนหน้า จากนั้นเข้าเทรดที่นี่ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอา stop loss ไปวางไว้ใต้ initial resistance นะครับ มันนั้นไกลไป ใช้ประมาณสักเอา Fibonacci มาตีดูนะครับ จากนั้นวางไว้ใต้ 50% Fib retracement ก็พอนะครับโอเค เพราะฉะนั้นถ้าออกที่ resistance zone นี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก 3R นะครับ ถึง 7R นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า stop loss ที่เราวางนั้นกว้างขนาดไหน โอเค กลับมาสู่วันนี้ move directional move ที่เกิดจากข่าวจำเป็นต้องมอนิเตอร์ให้ดีในวันต่อไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเอฟเฟกเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพรวม มันเคยอยู่ในนี้ แล้ว break down ลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพอข่าวออกปุ๊บ ข่าวมันทำให้ตลาดนั้นเปลี่ยน context โดยตอนนี้จะเห็นว่าตลาดนั้นกลับเข้ามาอยู่ใน balance เดิม เพราะฉะนั้นจากเดิมที่มันเคยเป็น bearish phase จากการที่ตลาด break down ลงมาใต้ balancing นี้ ตอนนี้ตลาดกลับมา balance นะครับ โดยที่กรอบในการ balance เบื้องต้นจะเซตเอาไว้ที่ 3 วันนี้ อาจจะขยับได้มากกว่านี้นะครับ ต้องดูสักวัน 2 วันก่อน ซึ่งถ้าหากว่า move นี้เกิดจากการที่ buyer กลับเข้ามา active หรือว่า new buyer กลับเข้ามา active เราจำเป็นต้องเห็นราคา break initial zone ให้ได้ภายในวันนี้ ไม่เช่นนั้น move up กลับขึ้นไปนี้ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ short covering เท่านั้น หมายความว่าอะไร หมายความว่า seller ที่ sell ตอนที่ราคา break balancing 7 วันนี้นะครับ จะมีการ sell กันค่อนข้างเยอะ พอข่าวออกตลาดนั้นแค่เขย่านะครับ เอา sell position ตรงนี้ ออกไปก็คือ stop loss ออกไปนั่นเอง ราคาเลยพุ่งขึ้นด้านบน ไม่ใช่ new buyer กลับเข้ามา active นะครับ ซึ่ง short covering มันทำให้ตลาดนั้น weak โดยก็อย่างที่บอกนะครับ จุดสังเกตคือราคาต้อง break high ของเมื่อวานนี้ขึ้นไปให้ได้ ถ้าไม่ได้แล้วราคาเริ่มเบรกลงมาใต้ pre market support จะเป็น warning sign สำหรับ buyer สำหรับ up move นี้นะครับ แล้วมีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะแทง down กลับลงไปสู่จุดเริ่มต้นของ up move ก็คือที่นี่ นั่นก็คือขอบล่างของ balancing area 3 วันนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร ส่วนปอนด์ดอลลาร์นะครับ เหตุการณ์คล้ายๆกัน แต่ว่าตลาดยัง weakness อยู่นะครับ โดยที่ถ้าเราเข้าเทรด long side นะครับ จะเห็นว่าเราแทบไม่มีโอกาสในจังหวะแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องรอให้มันไป เสร็จแล้ว pull back กลับลงมา ซึ่ง area ที่ดีที่สุดนะครับในการเข้าเทรด long side ก็คือที่ 38.2 fib retracement เอา stop loss วางไว้ใต้ mid point นี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเทรดได้ประมาณนี้ reward to risk ratio ก็น่าจะได้ประมาณสัก 4-6 R ได้นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้ ถึงแม้ราคานั้นจะ up move กลับขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับ แต่ด้วยความเป็นจริงที่ว่า high ของวันก่อนหน้าก็คือตรงนี้ยังไม่โดนเบรก เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับยูโร เราจำเป็นต้องโฟกัสสถานการณ์ให้ดีนะครับ ว่ามันเป็น short covering rally หรือเปล่า หรือ buyer ใหม่กลับเข้ามา active ถ้ามันจะเป็น buyer ใหม่ที่กลับเข้ามา active เราจำเป็นต้องเห็นราคาไม่ใช่เพียงแค่ break high ของวันก่อนหน้า แต่จำเป็นต้อง break initial resistance zone ขึ้นไปให้ได้ด้วย เพราะ initial resistance zone สำหรับวันนี้เป็น area สำคัญ เคยเป็น balance breakdown area มาก่อนนะครับ ถ้าหากว่าราคานั้น back กลับลงไปแล้ว break pre market support จะเริ่มเป็นสัญญาณไม่ดีสำหรับ buyer เพราะถ้า move นี้เป็น short covering rally มันจะทำให้ตลาดนั้น weakness นะครับ แล้วราคาอาจจะกลับลงไปสู่จุดเริ่มต้นของ up move เมื่อวันศุกร์ได้ก็คือที่ support zone นี้นั่นเองนะครับ รวมถึงเป็น yesterday low ด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar สำหรับทองคำนะครับ เมื่อวันศุกร์ก็เช่นเดียวกันโฟกัสไปในการเทรด long side นะครับ หลัง NFP report ออก โอกาสที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือตอนที่ราคานั้น pull back กลับลงมาสู่ mid point จากนั้นเอา stop วางไว้ใต้โซนนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ทันสามารถเทรดตอนที่มัน break initial resistance zone ได้ด้วย จากนั้น scale out นะครับที่ resistance zone ด้านบนๆ แล้วจำเป็นต้องออกที่โซนนี้ เนื่องจากว่าที่นี่คือขอบบนของ balancing ก่อนหน้านี้ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับโอเค กลับมาดูวันนี้ ก่อนอื่นนะครับ ตอนแรกเนี่ย balance area เราอยู่ที่กรอบนี้นะครับ แต่วันนี้เราจำเป็นต้องปรับขยาย balance area ออกไปกลายเป็น 19 วัน นั่นก็คือเรารวม 2 balance นี้เข้าด้วยกันนะครับ โอเค จะเห็นว่าวันศุกร์วันพฤหัสตลาดเริ่มต้น move จาก balance area low นะครับ พอถึงวันศุกร์มีข่าวมาช่วยดัน ราคาพุ่งขึ้นไปแล้วหยุดที่ balance area high ซึ่งเราจะเห็นว่า move up กลับขึ้นไปนี้ แทบจะเป็นเส้นตรง ไม่มีการ pullback ที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ เพราะฉะนั้น price action แบบนี้เนี่ยค่อนข้างมีปัญหา เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่า buyer ที่เขาต้องการที่จะเข้าเหมือนกัน เขาเข้าไม่ได้ เพราะตลาดไม่ได้ pullback แล้ว move แบบนี้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะหมดแรงได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าวันนี้มันพยายามที่จะเบรกออกจาก balancing 19 วันนี้ขึ้นด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ initial resistance zone จะเป็น main inflection point ถ้าราคานั้นเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ initial resistance zone ก็จะเท่ากับเรามี balancing breakout pattern ซึ่งมีสิทธิ์สูงที่จะ expand range ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วถ้าเบรกแล้วโฮเหนือ initial resistance zone การเทรด short side จะถือว่ามีความเสี่ยงสูง เนื่องจากว่ามันจะสวนกับโมเมนตัมในการ breakout นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นติดอยู่ใต้ initial resistance zone หรือแม้แต่กระทั่งพยายามเบรกแต่กลับเข้ามาในใต้ initial resistance zone ขอให้รู้ไว้ว่าที่นี่ก็จะยังเป็น good trade location สำหรับ seller อยู่ดี แล้วก็จะมีสูงที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active เอาตลาดกลับเข้ามาอยู่กลาง range เหมือนเดิมนะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ไม่มีtrade setup ที่ดีเลยนะครับ เพราะอย่างที่เราเห็นตลาดนั้นเหวี่ยง แล้วก็balancing อยู่ตรงกลาง range พอดีเป๊ะ แบบนี้มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเข้าเทรดนะครับโอเค มาสู่วันนี้เราจะเห็นว่าตลาดนั้นเทรดอยู่ตรงกลาง range เป๊ะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นที่นี่บริเวณแถวนี้จำเป็นต้องระมัดระวังถ้าคิดที่จะเข้าเทรด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดนั้นติดอยู่ใน balancing area good trade location จะอยู่ที่ขอบบนและขอบล่างของ balancing area เท่านั้นนะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ